Why cry? ร้องทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ โอ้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 ยหนูตัวใหญ่กว่าแม่อีกอะอันนี้ฝั่งหน้าบ้านนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อวานนี้เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเราไม่มีขาตั้งกล้อง อันนั้นนั่นที่เขาทำห่อหมกวันก่อนนะคะจินเซตอันนั้นก็ดงเผือกนะคะ เราถกหญ้านะ จริงๆ เราอยากจะเก็บหัวเผือกไปต้มนะคะ แต่เป็นฮาวิ no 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 จริงๆ เราอยากจะเก็บเผือกไปต้มกินนะคะ มันเป็นเผือกเขาเรียกอะไรเผือก เผือกหัวแดงๆอ่ะ แต่ครั้นี้มาดามกินเผือกมากมันค่อยได้มันคันปาก นี่นะคะ อันนี้เศษอาหารเรา อันนี้เสบียงเรานะคะอุ้ย อันนี้มะม่วง อยากเก็บไปให้สอจอมากเลย บ้านสอจอไม่มีมะม่วงนะคะ <laughs> อยากเก็บไปกะปิเราก็เหลือน้อยเดียวนะคะ นี่กะปิที่เราทำไว้2 โลเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ยังไม่ได้ทำเลย ต้นมะอึกออกดอกแล้ว อันนี้ก็พริกที่เราเพาะไว้นะคะ คืออันนี้มันมีแต่แห้วหมูนะคะ มันมีแต่แห้วหมูมันก็ เวลาเราถอนแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นอีก มันจะต้องเอาหัวไปทิ้งที่อื่นนะคะ แห้วหมูกบข่าหมดเลยข่าไม่ขึ้นเลยนะ เพราะว่าแห้วหมูมันเยอะมากแอนแอนนี่คือกระถินแล้วนะคะ อันนี้มันวายแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ไปตำส้มตำนะคะนี่หญ้าที่เราถกไว้ อุ้ยอยากจะไปเก็บสะเดาฝรั่งนะคะเนี่ยเขาตัดสะเดาทิ้งแต่ว่าเราก็ไม่ได้ออกไปเก็บนะคะ ใบสะเดานะคะหญ้าเนี่ยเวลาเราถากแล้วเราจะต้องมาตากแดดไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตากมันก็จะฟื้นแบบเนี้ย เราจะต้องหมั่นกลับให้มันตากแดดนะคะ ถ้าไม่ตากแดดมันก็ตาย เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็ลงมะกอไว้ มาดามลงมะกอไว้เยอะเลยนะ เนี่ยพอเราถากใช่ไหมเพราะว่าคนเก่าเนี่ย คนเก่าเขาตัดแต่ยอดนะคะเขาตัดแต่ยอดบางทีเขาก็ปล่อยให้มันออกดอก พอมันออกดอกนะคะ มันก็ร่วง ตัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะคะ เราจะต้องถอนมันเรื่อยๆถอนมันเรื่อยๆนะคะ เราจะต้องถอนรากออกนะคะเนี่ย ถอนรากออกเรื่อยๆ เรายังไม่ได้ทำงาน <laughs> เรายังไม่ได้ทำงานเลยนะคะ เราเหนื่อยแล้ว มะละกอมาดามปลูกไว้หลายต้นนะคะ แต่ว่ามันโตแค่สองต้นนี้ อันนี้มะเขือเทศนะคะ สามต้น สี่ต้น มาดามปลูกไว้ประมาณสัก 10 ต้นนี่แหละ นู่นอีก ปลูกไว้เยอะนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ให้ปลูกมะละกอหน้าบ้านนะคะ เหตุผลที่ไม่ให้ปลูกหน้าบ้านเพราะอะไรหรอ อันนี้ออกดอกแล้ว อันนี้ก็ข่าเรานะคะ นี่หญ้ามันกลบหมดนะคะ เราปลูกอยู่ประมาณสามแถว หญ้ามันกลบมาดามก็มัวแต่ไปทำหลังบ้าน ยังไม่ได้ถากนะคะ แต่ว่าจะถากวันนี้แหละ ข่ามันก็ไม่โต โอ้ย ออกดอกแล้วมะเขือเทศ อันนี้มาดามถากเมื่อวานนะคะ ดูอัญชันมาดามดกมากเลย เดี๋ยวจะต้องใส่กระถางแล้วล่ะ เพราะว่ามันสู้แดดไม่ไหวนะคะ แดดที่นี่มันแรงมาก สงสารต้นไม้นะคะ ต้นไอ้ลูกใต้ใบนี่มันกินได้เปล่าไม่รู้ อะไรคะ ปินเซส ดูสิดิ พลูฉลุเรานะคะ พลูฉลุเรามันตากแดดนะคะ มันไม่ไหวแล้ว เราจะต้องเอาใส่กระถางแล้วก็เข้าร่มไป อ้าว อันนี้มะอึกเราอีกต้นหนึ่ง โอ้ย ต้นใหญ่มาก อันนี้ผักขมแดงนะคะ พอเราปลูกแล้วมันกลายเป็นผักขมเขียวไปเลย นู่น ได้แดงใบหนึ่ง อันนี้ลูกใต้ใบ เขาเรียกอะไร ลูกโทงเทงเหรอ เนี่ยมันกินได้ไหม โอ้ แดดมันย้อน อันนี้ต้นคูน ต้นตูน ดู โหระพามาดาม คือก็กินคนเดียวนะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าปลูกทำไมเยอะ ดกมากค่ะ เป็นดง มันก็ไม่เป็นดงหรอกค่ะ มีประมาณสัก คือมันงามเฉยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องแยกรอแดดก่อน โอ้ย รอฝนก่อนนะคะ เพราะมันมีแต่แดด ปลูกไปก็ตายหมด นี่ เมื่อวานเรามาทำงานนะคะ ลูกชายก็มานอน โหระพากิ่งหักเลย แล้วก็มานอนทับต้นไม้นะคะ เราก็ไม่เข้าใจหมาเหมือนกัน บางทีก็ กระเจี๊ยบแดง ใบเอาไปแกงส้มนะคะ ส่วนดอกเอาไปต้มกิน ตะไคร้มาดามก็ ดูสิหมามันนอนทับอ่ะ มาดามก็ไม่รู้จะว่ายังไงมันเนาะคะ คือเราอยู่กับเขานะคะ เราไม่ได้อยู่คนเดียว อันนี้ต้นชูรสนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง 11 โมงนะคะ อันนั้นก็น้องสะใภ้เลี้ยงลูกนะคะ บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา อันต้นมะม่วงหน้าบ้าน แล้วก็อันนู้นมะม่วงหลังบ้าน แล้วก็นี่มะม่วงอีกต้นหนึ่ง บ้านนั้นเขาเคลียร์สะอาดแล้วเหลือแต่บ้านเรา บ้านเราก็เพิ่งจะทำเมื่อวานนี้นะคะ มาดามทำไม่ไหวนะคะ ร้อนแดด ร้อนแดดแล้วก็ปวดหัว มันร้อนมาก ดูลูกชายมาดาม ลูกชายมาดามมีความสุขมากเลย เกิดเป็นหมามันก็ดีอย่างไม่ต้องคิดมากนะคะ กินแล้วก็นอนแล้วก็เล่น มาดามเป็นคนเลี้ยงนะคะ ไม่ใช่หมามาดามหรอก หลบแดดก่อนนะคะ ร้อนมาก มาดามจะไม่ตัดคลิปนะคะ มาดามก็จะโพสต์เลย โพสต์เป็นคลิปยาวๆนะคะ เฟิร์น เฟิร์นสวยมากเลยเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ เฟิร์นก้านดำ อันนี้ไม่ใช่ก้านดำ อันนี้ก้านดำอยู่นี่ค่ะ เฟิร์นก้านดำ สวย อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ต้น family ต้น family นะของคนอินเดียเขาเรียกต้น family นะ แต่ของคนไทยเรียกอะไรไม่รู้นะ มาดามเหนื่อย ขอนั่งพักก่อนนะคะ บ้านมาดามมันไม่มีต้นไม้เลยนะคะ โล่งโจ้งเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบ้านของอินเดียน่ะ ถ้าเขาปลูกดอกไม้ใช่ไหม ถ้าเขาไม่อยู่ เขาให้คนสวนมาตัด คือเขาก็ต้องตัดทิ้งหมดเลยนะคะ เพราะเขาขี้เกียจมาตัดซอกตัดแซก เหมือนมาดามนะปลูกริมๆนะ เวลาเขาตัดเขาก็ตัดต้นไม้มาดามหมดนะคะ มาดาม เดี๋ยวถ้าฝนลงมาดามจะ move มาด้านนี้นะคะ move มาด้านนี้ ด้านนั้นให้เขาตัดไป เพราะว่าด้านนั้นเวลาเขาตัดเขาตัดลำบาก มันมีต้นไม้อยู่ริมๆนะคะ เขาก็รำคาญเขาตัดทิ้งหมด <laughs> มาดามก็ขี้เกียจพูดนะคะ เพราะว่ามันเป็นความผิดของเราเอง ที่เราเอาต้นไม้ไปปลูกริมๆ มาดามจะขยายให้เห็นได้ไหม เนี่ยนะ ตรงรั้วๆเห็นไหม ตรงรั้วๆนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ก็คือว่า ชายมาดาม ไอหมาของแม่ เลี้ยงตั้งแต่แม่มายันลูกนะคะ ดีนะทำหมันก่อน ถ้าไม่ทำหมันก่อนก็ได้เลี้ยงหลานอีก หมาลิ้นดำ โอเค ตอนนี้ 11 โมง เดี๋ยวมาดามจะทำงานสัก 1 ชั่วโมง แล้วก็พักอยู่ตรงนี้เลย ขี้เกียจเดินเข้าบ้านนะคะ ขี้เกียจถอดรองเท้าบูท มาดามเตรียมเสบียงมาแล้วนู่น มีน้ำ มีมะม่วง มีกะปิ มีอะไรเรียบร้อย โอเค ขอตัวทำงานก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหลังจากนี้ไป ถ้าวันนี้มาดามทำกับข้าวนะคะ อาจจะได้เจอกัน แต่ถ้าไม่ได้ทำก็คือไม่ได้เจอนะคะ ก็จะกลายเป็นคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ มีความสุขมากเลยฮาวี่